ฝากลงละสองด้วย
ดูไว้ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้าใช่จ้าอยู่บ้านดูไว้จ้า
มึงขับไปก่อนแล้วที20 บาทกูมาขับเดี๋ยวมันจังหวะโดนขโมย
มีคันไหนอีกไหมจ๊ะ
ลงรถ
G20ครับ G20ครับ
มึงเจอมันลงรถล็อกรถด้วยนะเว้ย
ได้เพื่อน
คันนี้ใช่ไหม
มันล็อกระยะไกลได้นะเว้ยพี่
มึงแทงทิ้งนานยังอ่ะ
นานแล้วนานแล้วอยู่โรงพยาบาลแล้ว
ถ้าไม่หลักโรงพยาบาลก็ไม่เจอเรา
โรงพยาบาลเอ้ย
มันไม่ออกเมื่อไหร่อ่ะ
ไม่คุมถุงไม่ได้ไม่มึงเอาคุมมามันในบ้านนะกูมีของนะ
เออคุณถุงแม่งเลยไม่หรอ
คนหนึ่งดิเอามาคนหนึ่งดิ
ไปปะ
ไม่สองเลยถ้าจะเอา
กูมีถุงกูไม่มีอะไร
มีข้าวแบบ
มี
มีกันเยอะนะคนนั้นบ้านอ่ะพี่บึ้มเลย
ไอ้แวนโทนี่ออกมาสองคนอ่ะ
อ้าวยาสลบนะเหลือทั้งเซตเลย
ต้องมี8 คนอ่ะเซตอ่ะ
ถุงมากูถุงมาอันนึง
ไม่บางมีสองถุงไหมพกสองถุงแล้วบางกระจาย
เดียวมีอันเดียวมีอันเดียว
โอเคแป๊บนึงนะ
เอาที่ผมมีแล้ว5 อัน
ถุงว่าไอ้ไม่ตีพกถุงอันนึงจบน้องง่ายเลย
ผมมีถุงอยู่50 อัน
ไอ้แวนมึงเอาออกมาสองเซตเลยง่ายสุด
ถุงมันคือแบงค์ธรรมดาใช่ปะ
เดี๋ยวใครมีของอันนั้นรถสี่เลยก็ได้มั้ง
มึงเอาถุงมาสองเซตเลยน้อง
จอนมึงมีนี่ไม่ใช่หรอไอ้รถสี่อ่ะ
ย่าสุลต่าน
เชือกอ่ะ
เออไปไกลจอน
เชือกมีเป้ามึงอ่ะก็เอามาเลยเอามาเลยสี่
50 อันอ่ะ
เอามาเลยสี่ก็เอามาสองเซตอ่ะ
โอเคได้
พี่หลงน้าบอกเอาเข้าได้หวัดดีโทนี่
โอเคโอเค
น้าบอกเอาเข้าได้ถ้ามี story นะเฉพาะมี story
อ่ะไอ้แม่เราไปกระจายนู่นน่ะ
แค่3 อย่างถูกป่ะ
เอามาสองเซตคือไม่ต้องเอาถุงออกมานะ
โอเคเชือกสี่ยาสลบสอง
เชือกสี่ยาสลบสองถูกยาสลบมา875
มีอาวุธมาขึ้นมาขึ้นมากูคนนึงดิยาสลบใครมีขึ้นมาดิ
มีใครยาสลบขึ้น
มานี่มานี่คำนี้คนมีของไอ้
ไอ้
มานี่
ไอ้ยาสลบอันนี้ไอ้แวนเอาไปกับบางคนนึง
กูมีถุง
นี่เอามาพี่ยังไม่มีของเลยมา
นางปลอดภัยขอให้พระเจ้าคุ้มครองทุกท่านครับ
ได้ป่ะครับ
413
เดี๋ยวเชือกไปนะเว้ยเพื่อน
เชือกเอาไปหรือยัง
ผมมีแล้วครับผมมีแล้ว
เชือกต้องถือสองคนนะ
เฮ้ยคนนึงอะ
เชือกมันไม่มีรถพอดิพี่
ไอ้จิ๊บถืออะไรอ่ะ
เอาเชือกมาได้
เลยไปเลยไปดิ
เดี๋ยวไปเอาเชือกมา
ไอ้จอมานี่จอมานี่จอพงนี่จอพงนี่เรียกอะไรจอพงนี่ไป
ไปส่งของมาแล้วคน
412
เอาเชือกมาเอาเชือกมาแวน
ไอ้ไม่ใช่แวนไอ้จอนมันต้องมาคันนี้มาล็อกรถ
ไม่มันไฟกัดลิ้นไม่ได้แล้วด้วย
ไอจอนไอจอน
มึงมีของปะเนี่ย
ว่า
ได้ถ้ามี story ได้
จอนมีของปะเนี่ย
มียาหลบ
เฮ้ยแป๊บนึงพี่เซ็ตของก่อน
สลบ
เอ้า
ไม่เซ็ตของก่อนเชือกเอาเชือกกับผมไปผมมี4 อันเนี่ย
ได้โทรศัพท์
ไอจอนมึงถือ
ได้ไหมน้อง
เชือกให้จอนถือเชือกดิ
1 2เชือกมา
รถใครเอาไปไม่รู้อ่ะ
มึงไปรับคนข้างหลังมานี่มันคนบอกยาสลบ
ไม่ต้องไม่ฟังผมนะฟังผมง่ายๆคือเอายาสลบจากไอจอนอ่ะ ให้รถบัง
เชือกอยู่ที่พี่โทรหมดเลยอ่ะเชือก
บังเอายาสลบไหม
ที่มีถุงอ่ะดิ
มันต้องมาอีกสองคน
เดี๋ยวค่อยไปโปะตรงนู้นก็ได้ไม่ได้หรอกเดี๋ยวค่อยเคลียร์ อันอยู่แล้วพี่ผมว่า
ไอเชือกอยู่คนใช่ไหมล่ะ
โอ้มีเชือกแล้ว
ไม่ตอนนี้มัน
เราไม่ทันก็แทงแล้วก็ชุบ
คือตอนนี้เราได้แค่สองคน เฮ้ยเราได้แค่คนเดียว เชือกต้องให้
ห้ามถืออาวุธใช่
จอนต้องให้คนหนึ่งปะ ต้องเอาเชือกไปถูกปะ เพราะตีได้เชือกแล้วถูกปะ
ไม่มีผมมีเชือกเลยเรือถุง
เดี๋ยวตีว่า อ๋อไม่ต้องแล้วครบแล้ว
หลงโป้ ไอ้ตีฟคุมเราสองคนมัด
ใช่ใช่
ยังมัดมือหรือมัดขา
มัดแขนหนึ่ง
โอเคกูมัดขา
เข้าไปดูเลยดิ
ดูให้
เอาออกนะวิ่ง
ข้างในปะข้างในปะ
ดูมา
<laughs>
แต่วิ่งอยู่หัวเขียวอยู่น่ะ
พี่ขอตั้งหน่อยดิ
โอ้โหมีเพิ่งโดนแทง
แล้วอะไรคนหนึ่ง
ใช่
เอากูหลบหลบกูหลบกู
เฮ้ยเร็ว
มาเชือกดิ
เชือกพอเปล่า
ไปเลยม้วนอีก
เชือกอะ
มัดเลยดิ
มีอีกอะ
แอบอะ
ไม่มีเชือก
เรียกอะไร
412ไหมกูมา เฮ้ย
436จอนประมาณหนึ่ง436
ต้องไปปล่อยน้ำใครเอารถมาบ้างวะ
ให้คนในบ้านไปปล่อยก็ได้พี่
เลยให้มันแอบให้ตาย มีศพไหนครับไม่มี
แบงขึ้นมา แบงขึ้นมา
เตรียมของไปเรื่อยๆอ่ะ
ไปเอามาอีกสองชุดไปแบน
รถอยู่ไหนอ่ะ
มันยังโอนไม่ได้ไป
แบนไปเอาอีกน้องไปเอามาอีกชุดหนึ่ง
เฮียโคตรซนไอ้สัส ขึ้นไปดูทำเฮียอะไรก็ไม่รู้ทำกูเสียเวลาด้วย สุดเป็นไอ้เฮียเจมมารถกูไป
เจมส์ไหน
เจมคาเมลอนไง บอกสงสัยก็เลยขึ้นดูว่าเป็นรถอะไรก็เลยกดซื้อมั้งขึ้นไปดูอ่ะงงกันไอ้เฮีย แท็กกูอ่ะ แม่ทีไงครับ นี่ <laughs> ขับรถกูมาด้วย ขับรถกูมาด้วย ขึ้นทำไมผมถามจริงขึ้นไปซื้อทำไมผมถามหน่อย
ไม่ใช่คือตอนแรกอ่ะ
ไปเอากระจายของเลยแล้วขึ้นรถเดิม มานี่
เรามารู้ที่มัน
ไอ้ใครคุมหุงอ่ะไอ้
เอามา269ที่มาไป
ตีให้ตีไปเดี๋ยวพี่จอนเอาเชือกมาพี่
มา
บอกแล้ว
12
อันนี้
เดี๋ยวว่าไงพี่
ขอตังค์หน่อยจี
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อย
ก็บอกเลยนะ
โดนปรับ500,000แล้ว
เดี๋ยวค่อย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 
แจ้งเลยบอกให้
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อย
จอนบอกอะไรพี่
412
เนี่ยคนเนี้ยเขาพอดีว่าผมมาก่อนหน้านี้ผมเอาแท็กไปแลกกัน
รู้แล้วเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อย
งั้นพาไปทำ
เจมมาติดต่อ
ได้เดี๋ยวพาไป
ครับหลังประเทศเรีย เนี่ยหนุ่มเอาเบอร์เจมไว้ ผมวันนี้แจ้งเลยผมชุด
ผมขาพี่แขน
เออ
ต้องรอตัวนั้นกลับมาอีก
เดี๋ยวแทงไปนะ
นอนโรงพยาบาลก่อนแล้วกันเล่นไม่เต็มด้วย ให้เล่นไม่เต็มนอนด้วยก่อนจะกลับมาพอดี ห้องสองครับดูไว้
ไหนกันมาก็เต็มตัวเลย ไม่เป็นลุยกันมาแล้วเหรอ
เปล่าอยู่ในบ้านไปดูผลงานในบ้าน
ทำไมอ่ะ
คุยกับตุ๊กตาดิตุ๊กตาตุ๊กตา
อยากรู้ไปดูในบ้าน
ใช่เหรอ
อัพไม่หลังพอเทศรีมันอัพมันมีตุ๊กตาเข้าบ้านดิน้อง ค้างไม่อยู่
เมื่อกี้เสียงที่มา
เรียบร้อยละ
น้องด้วยกันเลยเหรอน้อง
เออน้อยกันเลยอ่ะ
เขินนะเว้ย
ไอ้บ้านมีข้าวปะ
เออเขินนะเว้ย
หมดเหลือเลยอ่ะสักอันเหลือเค้กเอาปะมีเค้กอันนึง
ไม่เครียดอะดิน้องเครียดอะ
ตามหาคนขายว่ะเลยบุม
ตามหามันขายบึ้มเพราะโดนประกาศปรับ500,000ได้เลย
หายแล้วครับอ๋อ
หายแล้วครับหมอ
นะครับ อะไร
คนที่แข่งปะ
มั้ง
หมอครับ
ไอ้แวนมีเค้กเท่าไหร่มีเค้กก้อนหนึ่งเหรอเอาเค้กมาเอาเค้กมาน้องเอาเค้กมาน้อง
อันนี้อันนี้ก่อนอันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
นะ
ซ้ายขาพี่แขน
ล็อกรถก่อนเจออีกรอบให้เค้กดีกว่า
มีแต่หัวม่วงนี่
จะเป็นปืนน้ำมัน
มึงอะเตรียมคนไว้ในบ้านเยอะๆเปิดตำรวจบุกมาอ่ะ
พี่โทนี่ครับ
ไม่ก็เอาไปหลบ
ครับน้อง
ข้าวหน่อยดิ
สุลต่านกับ BF อยู่ที่ผม
เออ
อยู่สระน้ำดิ
โอ้พี่ไม่เห็นตำรวจข้างขวาเหรอไม่เห็นเหรอ
แต่วะ
เออ
อ๋อแต่แก๊งตีกันเขาจะยุ่งอะไรอ่ะ
ไม่ถ้าเขาเข้ามาเราก็ช่วยได้อยู่ดีเราก็จัดการได้อยู่ดีฟรี
ถูก
นี่
ได้มันไงเนี่ยปะ
เนี่ยได้มันเข้ามาดิ เข้ามาผมยิงเลยนะพี่ผมไม่คุย
ดักแชทบอกลมบ้าน
ผมยิงตกรถเลยนะ
แล้วเขาเข้ามาคุยกันยิงตกกูเอาเลย
เออเข้ามายิงผมยิงตกเลย
รถมาเอาเลย
สวัสดีครับ
เซ็ตของด้วยเฮ้ยเพนเอดี
อยากกันเอ้า ก็อยากกัน taser ก่อน
เอาแล้วฟ้าร้องอีกแล้ว
อยากมาต้องได้มันเว้ยน้อง
เรียกกันนะ
269 269
ใช่ด้วยเหรอเพื่อนเลเซอร์ใช่ปะ
ยากันเลยพี่เพราะว่าตำรวจไม่ได้
ไม่ทำเพิ่มไปเลยวะ
นี่พี่กอบอ่ะ
พี่หรือเปล่าบัง
อะไรเขารู้ได้ไงว่าคุณมา
พี่คุณ
ไม่บีบเขาเข้าทางนี้เลย
พี่เพื่อนเราทันปะล่ะ ดัน
เบอร์ไฮโลไปดิ
เราเขาเข้ามาแล้วเขาปิดนะพี่ เราเข้ามาคันเดียวก่อนไงก็ปิดเลย ดีกว่าปะ
แล้วเราก็ลุมตีอยู่นะ
คนตำรวจได้ปะ คนตำรวจได้ปะ
เอารถ
เดี๋ยวผมอยากรู้
ปล้นได้ปล้นได้ เอารถกันไว้ดิเอารถกันไว้ดิเอารถกันไว้คันนึงดิเพราะเดี๋ยวเขาถ้าเขาบัมเข้ามารถแม่งกระเด็น
ได้ไหมวะล็อกไปในบ้าน
เอา
เอาไอแปดหลบดิ
ลองลงเลยสิ
ยาสลบมาใช้กับตำรวจได้นะเว้ย
ตำรวจถือลูกซองตลอด taser ตลอด
ไม่ท่านตำรวจจะบุกแล้วนะท่าน ท่านต้องเอารถขวางดีๆไอ้ตรงหลังรถเมล์อะ
อย่าตกไปข้างหน้านะไอ้แวนโดนเลยนะมึง
ไม่พี่มันเปิดอยู่ตูดอะ
ไม่เป็นไรเปิดไปก็ได้ให้เขาเข้ามาไง
ไหนให้มันเข้าทางเดียวไง
ใช่มันเข้าทางเดียว
ไม่ปิดเลย
โอ้โหแม่งเยอะดีว่ะ
ให้มันเข้าทางเล็กไง
ปิดไปเลยปิดไปเลยเพื่อนเข้าไงอ่ะ
เออต้องเปิดอย่างงี้ต้องเข้าทางนี้ถูกแล้ว
เพื่อนเราเข้าไม่ได้
ไม่แต่กูไม่อยากให้มึงเล่นตรงนั้นนะกูอยากให้มันเล่นข้างในอ่ะ
เล่นตรงนี้ดิเล่นตรงนี้ก็ดิ
ข้างใน
พี่เล่นตรงนี้ดิเราให้ตำรวจมาดูนี้ดิ
ตำรวจได้ดิ
ปล้นได้ปะสรุป
ได้
ต้องได้ใช่ปะโอเค
เราไม่ได้ลากจากข้างนอกมานี่อันนี้เขาเข้ามาบุก ตำรวจยิงผ่านรูเชื่อกูปะ ความเหี้ยของกำแพง ความเหี้ยของกำแพงบ้านอย่างเงี้ย
กำแพงรูอย่างเงี้ย
ไม่ได้ด้วย
สไตล์โมเดิร์น
เฮ้ยพี่ เอาหน้าไปอยู่ตรงมุมดิ มานี่มานี่
พี่โทนี่ครับผมหิวข้าว
เฮ้ยสู้ๆน้อง
เฮ้ยเริ่มบนดีป่ะโทนี่
บนดีกว่าพี่มองว่ามันในนั่นเว้ยมันโดนขึ้นมามันโดนดีเมทีละตัวนะเว้ย
เอาขึ้นไปข้างบนไหมล่ะเอาขึ้นไปข้างบนไหมล่ะ
ไม่มันอุ้มได้ไหม
อุ้มได้อุ้มได้
มึงอย่าลืมนะเว้ยมันต่อรถข้างๆบ้านได้นะเว้ย
มันอุ้มขึ้นไม่ได้
อุ้มได้ดิมึงวางข้างล่างแล้วมึงก็ขึ้นแล้วมึงก็อุ้มไงน้อง
มันต่อรถข้างๆบ้านเอานะเว้ยระวังเว้ยผ้าใบอ่ะ
อุ้มได้ดิน้อง สรุปยังไง
เนี่ยไม้พี่อุ้มคนหนึ่งมา
เออ
นี่
ที่ต้องบอกความจริงอ่ะ
ไปด้วยกันไปด้วยกันไปได้ไกล
ได้ครับพี่ชาย ผมรำคาญเสียงหวอมมากเลยอะพี่รีบไปแทงเขาดิ
โอ้ยถ้ามึงเห็นตำรวจมึงจะไม่พูดอย่างนั้น
ใช่เหรอ
เดี๋ยวเอาขึ้นไปดิ
เขียนเนี่ย
หลบพี่หลบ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 
มึงโยนขึ้นมาให้มันดิ
เอฟอ่ะ โอ้อย่าดื้อดิน้อง เอา ลงมาก่อนลงมาก่อนเออ
นี่ขึ้นไป นี่ขึ้นไป
วาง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 
ป้าบอกว่าพอมา
พาขึ้นฝั่งนี้แล้วตำรวจขึ้นตามโยมมา
หอสภาหรือหอตำรวจวะ มึงส่องดิจิ๊บ
เอาสภาป่ะวะ
หอตำรวจนะ
เอาอะไร
พี่เอารถบัสปิดเลยไม่ดีกว่าหรอปะน้อง
เลยก็ดีนะพี่ไม่เสียเวลาด้วย
ตำรวจนะ ตำรวจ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 
อันนึงบินที่ออกลงก่อน
วางนะเขาขึ้นทางข้างได้นะตำรวจอ่ะ
กูคนนึงมากูคนนึง
ครับผม
ครับผม
ออกมาเยอะออกมาเยอะคุณเบงออกมาเยอะ
ไม่เก็บก่อนเก็บไว้
ผมไม่ได้ควักอาวุธดูดิเฮ้ย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ต้องแกล้งลบให้เขาแบบ มั่นใจป่ะ
ถามว่าคุณตำรวจจะรอตัวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ผมปรึกษาเพื่อนๆผมแล้ว
อ๋อได้สันติวิธีใช่ไหมครับเนี่ยพูดขนาดนี้แล้ว
อยากสนุกไหมครับตำรวจ
อยากมันนะครับ
งั้นเข้าไปก่อนก็ได้ครับ
เอาอย่างนี้ไหมคุณตำรวจ ถ้าเอารถเข้ามาเนี่ย มันจะหน่วงไม่ไหวนะครับคุณตำรวจ
มันปิดทางอะดิครับมันผมต้องปั๊มรถออกไปเลยเปิดทาง
ไม่ครับผมมีทางเข้าครับ ไม่ได้ปิดมิดครับ
อ๋อโอเคครับ
ครับผมไม่ครับไม่ปิดมิดครับ โอเคไหมคุณตำรวจ
หน้าค้างเข้าไม่มีปากรอผมใช่ไหมครับเนี่ย
รถ500โลออกได้ไหมเนี่ย มาทำเพื่อตำรวจใช่ไหม
โอเคครับตามนั้นใช่ไหมครับ
คุณตำรวจพกของมาเยอะไหมครับ
เก็บหมดแล้วครับ
เก็บหมดแล้วเนาะ
ถ้าตำรวจบุกเข้ามาปล้นได้พี่เปรม
ผมว่า
ตำรวจครับรบกวนนิดนึงนะฮะ
ทางไม่ได้ใช่ไหม
รบกวนนิดนึงนะฮะแก๊สเนี่ยครับอย่าปาเยอะเกินนะครับ อย่าปาเยอะเกินนะครับ
เฮ้ยพี่พอแล้วเลิกคุยได้แล้ว
คู่นะฮะทั้งคู่เลยไม่ใช่
ไม่พี่เลิกคุยได้แล้วเลิกคุยได้แล้ว
นะฮะโอเคตำรวจเตรียมตัวเคอร์ฟิวฮะโอเคไว้เจอกันข้างในคุณตำรวจ
โอ้โห เห็นไหมอ้าวแล้วไปไงอะพี่
หาย
มาทีละคนทีละคนทีละคนเข้ามา
มึงเปิดทางให้เขาเข้าด้วย
โอ้ย
เขาเดินเข้ามานี่ไง
ไอ้ทางเข้าไอ้เชี่ย
เดียวรูเดียว
หมดยังเนี่ยกูจะปิดแล้ว
เขาชนแน่
ก็ชนแน่
แล้วท่าน
เขาชนแน่
เขาชนแน่เขาเล่นเอง
ใช่
ยามีข้าวให้กินไหมครับ ผมชื่อตีครับ ผมชื่อเปียก
พูดอะไรนะครับ
พวกมันกินด้วยที่ให้เขาเข้าอ่ะทำรูให้เขาเข้าอ่ะ
ก็รูไอ้หน้ารถเมล์นี่แหละ
โอ้ยังไงต้องชนด้วยเพื่อนได้ไปไหนเขาชนปล่อยเขาชนเดี๋ยวพี่
พี่มันจะเหินเข้า มันจะเหินมันจะเหินเข้า มันจะเหินเข้า
ไม่ได้ไม่ได้เหินติดเหินติดเหินติดติดชัวร์
เป็นบอกมันจะเหินอ่ะ
ไม่แน่นะกูบอกให้รถมันแรงนะ
ใช่รถมันแรงนะ
คลิปลุกหน่อยพี่มืดคลิปลุกหน่อย
เขาบ้าอะไรเขาเอาลูกตองยิงหน่อยดูดิ
พี่มันเหินมาแล้ว มันเหินไม่ฟังแล้วเห็นปะ
เห็นแล้วน้องพี่เห็นแล้ว
ได้อยู่พี่ได้อยู่
เหินไปทางแล้วพี่เห็นปะ
งานดำฟรีอะไรอย่างงี้
งานดำฟรีอย่างเงี้ยแหละคุ้ม
กี่นายวะน่ะ
2 4 6 8 10เยอะเกือบ20น้อง
ไม่หยดใจที่มาด้วยวะ
ไม่โดนเนี่ย
ที่คุณต้องหลบอ่ะ
แต่อันเนี้ย โอเคเลย
สายควันไม่อ่ะเรา
เหม็นอะไรนี่
ตรงโจทย์อยู่ว่าอันนี้ไม่เอาไม่ตรงเหรอมันไม่เขียวเหรอมันเทา
พี่เห็นว่าเป็นคนขึ้นมาซ้ายขึ้นซ้าย
เห็นแล้ว รถล้อเหลือล้อส้มแครอทปีนว่ะ
ปีนขึ้นมาหมดแล้ว
ไม่ได้
ได้
ไหนอ่ะ
ซ้ายพี่เดี๋ยวแป๊บนึงจะปีนขึ้นมาแล้วครับ
ใช่เหรอวะ
ขึ้นได้เหรอ
ปีนได้เหรอพี่นี่ยังไม่ได้เหรอบ้านเนี้ย
ไอ้นี่ปะแล้วใครไปขึ้นตรงนั้นวะไอ้เปรมเหรอ
ไอ้เฟรมโดนแล้วมั้งนะ
เปรมโดน
โตแล้ว
แล้วเขาเข้ามาโดนอะไรอ่ะ
ก็ไม่โดนอะไรแค่เอาเข้าไป
อ๋อ
แล้วกินนางออกไป
ผมยิงได้ปืนซ้ายอ่ะเราไม่ยิงเรื่อง
เขาจะจับใครอ่ะเขาไม่รู้อยู่แล้วอ่ะ
ดู
ติไม่ใช่ทางออกว่ะแบบนี้
ไอ้น้องครับ
500โลกดหน้าบ้านนะไอ้เหี้ยบัมไม่หมดเลยแล้วตำรวจ
เฮ้ยพี่อ่ะเลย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 
มีคันอ่ะ
เลยเลยน้องเลยน้อง
ออกไม่ได้แล้วตอนเนี้ยสัตว์
มองไอ้ถ้าปลาให้ตกตรงหัวเราได้มันก็เฟี้ยวอยู่นะ
โอ้โหน้องต้องรักษามุมอ่ะ
แม่งกลับมาดีจัดอ่ะ
ต้องฝึกมุมอ่ะน้อง
อันนี้แบบว่า นี่แบบว่าคิดแบบว่าอนาคตเลยนะสมมติว่าถ้าตำรวจแบบ ไม่เข้ามาทันทีจนในสามคนนั้นมันสลบ แล้วหมดเวลา
พี่ระวังหลังนะ โดนก็ถอย
โดนก็หลบดิน้อง โดนก็หลบดิเพื่อนไอ้เหี้ย
ก็ได้อันนี้ก็ถูก แต่ไอ้เหี้ยแต่ลูกนี้เฟี้ยวอันนั้นอ่ะ
เฮ้ยมันขึ้นมาแล้วนะเห็นป่ะน่ะ ปลายหัวเห็นป่ะ
ต้องยิงกันสองตัวนู้นให้อ่ะ
ผมนะข้างหน้ากับผมนะข้างหน้ากับผมนะ แป๊บ